สวัสดีครับท่านผู้ชมสายสยิวกิ้วทุกคนวันนี้อยู่กันในช่องสปอยน้ำเดิน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดก่อนอื่นช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เปิดเรื่องมานางเอกของเราอะเธอมีชื่อว่าจูเลียครับ คงเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะช่างเป็นคนขี้อ้อนซะจริงๆ คือสามีนางเอกนะบ้างานครับทำงานแบบทุ่มเทนะจนอาจจะลืมทำการบ้านนะครับ ถ้าอ้อนสักขนาดนี้ใครจะอดทนไหวนางเอกก็เลยชวนสามีไปลองกินข้าวนอกบ้าน อาจจะหายเครียดนะครับแต่สามีก็บอกว่าฉันไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก มีงานให้ทำเยอะ วันนี้สามีของนางเอกก็ได้รับข่าวว่าลูกน้อง ของเขาอะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมครับจึงทำให้สามีของนางเอกเสียใจเป็นอย่างมากครับ แล้วนางเอกก็ปลอบใจ โหถึงกับทะลักล้นหลามกันเลยทีเดียวคืออะไรครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่เห็นนะครับจากนั้นนางเอกก็ให้กำลังใจไปหนึ่งทีครับ จากนั้นที่ทำงานก็โทรเรียกสามีให้เข้าไปที่ทำงานครับ หน้าก็กำลังซุกขัดจังหวะจริงๆหลังจากนั้นก็ได้มีลูกน้องเข้ามาหาที่บ้านครับ ก็หิ้วกระเช้าผลไม้มาฝากด้วยนะครับ เขาก็อยากจะมาคุยกับสามีแต่ดันไม่เจอครับเจอแต่นางเอกเขาก็เลยขออธิบายเรื่องต่างๆให้นางเอกฟัง แต่ความจริงคือมาหานางเอกเลยครับเพราะความบังเอิญหรือเฝ้าจังหวะก็ไม่รู้นะครับ แล้วระหว่างที่พูดคุยนั้นไอ้ลูกน้องก็ให้นางเอกชิมผลไม้ที่พามาครับ จากนั้นก็พูดว่าผมชอบคุณมาตั้งนานแล้วนะ นางเอกก็ตกใจสิครับแต่ด้วยฤทธิ์อะครับจึงทำให้นางเอกสะลึมสะลือนะทำให้นางเอกขยับตัวไม่ได้ครับ แล้วเขาก็พุ่งเหลาเข้ามาหานางเอกครับจากนั้นก็จัดมโหรีแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานยกซดเขาแล้วยังแถมอัดวิดีโอไว้อีกโถอะไรครับเนี่ยแบ่งๆกันดูก็ได้นะจ๊ะ ถัดไปอีกวันสามีของนางเอกก็เครียดอีกแล้วครับถึงกับจะลาโลกกันเลยทีเดียวนางเอกก็เข้ามาปลอบใจนะ แต่แล้วนางเอกก็ขอความช่วยเหลือจากลูกน้องนะว่าจงช่วยเขาเถอะ ถ้าไม่ช่วยเขาเขาอาจจะเครียดแล้วก็ลาโลกจริงๆก็ได้ไอ้ลูกน้องก็รับปากว่าจะช่วยเหลือสามีนางเอกนะ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ แล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปครับ ถัดไปอีกวันนางเอกก็วิ่งโผกอดสามีนะหวังว่าอยากให้สามีหายเครียดเรื่องงานนะครับแต่ดันเครียดไม่หยุดหย่อนนางเอกก็โทรหาลูกน้องสิครับจากนั้นนางเอกก็ขอร้องลูกน้องให้ช่วยคุยกับบอสเรื่องงานของสามีครับ นางเอกก็บอกว่าครั้งนี้ถ้าเธอคุยด้วยฉัน จะขอทำทุกอย่างที่ลูกน้องเธอต้องการ จากนั้นลูกน้องก็จัดมโหรีแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานยกซัดสีดากวางเหลียวหลังบนโทนั่งเท่นจุดเทียนเวียนวนขยมบาลังทองและจบด้วยท่านมาเซนซน และผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบผมทิ้งวาร์ปให้แล้วนะครับช่วยกด like กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ